จะไปสัมภาษณ์งานในตำแหน่ง Document Control มีอะไรเป็น do และมีอะไรเป็นอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับดิบอีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ iso ฟิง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 นะคะ ไม่ต้องสงสัยว่า เอ๊ะมงกุฎหายไปไหนทำหายทำมงกุฎหายไปแล้วนะคะสงสัยต้องซื้อใหม่แล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะดิบก็จะทำคลิปที่จริงๆแล้วมันเป็นคำถามมากมายเลยนะ มีคนถามเรื่องนี้เยอะมากๆนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นดิบก็จะมองว่าเออมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ก็สำคัญนะ ก็คือการจะไปสัมภาษณ์งานนะคะ ในตำแหน่งต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับระบบ iso ค่ะ วันนี้ก็ทำในตอนของการไปสัมภาษณ์งานในตำแหน่งของ Document Control หรือเจ้าหน้าที่ควบคุมเอกสารค่ะ ว่ามีอะไรเป็นอะไรเป็น do และมีอะไรเป็น don't มั่งนะคะ ก็คำถามที่เราจะเจอมีอะไรและเราควรจะตอบไปในแนวทางไหนค่ะสำหรับคำถามแรกนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของจงเล่าเรื่องตัวคุณเองให้ฟังหน่อยค่ะ การเล่าเรื่องตัวคุณเองนะคะสำหรับดูที่ควรจะทำนะคะ ก็คือเล่าในเชิงที่สั้นกระชับ แต่ว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกับเรื่องของระบบเอกสารนะคะ อาจจะแบบเหมือนกับว่าเฮ้ยหนูมีความละเอียดอ่อนในการตรวจสอบเอกสาร หนูชอบทำงานเกี่ยวกับเอกสารมากเลยนะคะ ตอนหนูเรียนหนังสืออยู่เนี่ยค่ะ หนูได้ไปช่วยคุณครูทำในส่วนของการจัดเก็บเอกสารอะไรบลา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 อย่างนี้นะคะ แต่ don't นะคะ don't ที่เกิดขึ้นก็คือไม่ควรยื่นเยอะพูดเลอะเทอะเปอะเปื้อนไหลเลื่อยไปในทิศทางไหนก็ไม่รู้นะคะ จนแลแลดูว่าเป็นคนเพ้อเจ้อนะคะ แล้วก็จับประเด็นไม่ได้ สวัสดีผู้เข้าสัมภาษณ์งานทุกท่าน ขอให้ทุกท่านตั้งใจตอบคำถามนะครับ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อติ๋มศรีนะคะ ดิฉันจบด้านอุตสาหกรรมมาค่ะ ซึ่งระหว่างตอนที่เรียนนะคะ มีการไปฝึกงานค่ะ ในการไปฝึกงานเนี่ยดิฉันได้มีโอกาสไปทำเรื่องของระบบ iso นะคะ ในองค์กรองค์กรหนึ่งที่ยังไม่ได้รับมาตรฐานระบบ iso นะคะ มันก็เลยทำให้ดิฉันค้นพบตัวเองค่ะ ว่าดิฉันมีความเชี่ยวชาญ แล้วก็มีความสุขเมื่อได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารค่ะ ค่ะ ดิฉันนะคะอยู่แถวแถวบ้านนะคะ ตอนมาอยู่กรุงเทพชื่อทองค่ะ แต่อยู่แถวบ้านเรียกอีแก่นค่ะ อีแก่นตอนสมัยเล็กๆก็แก้ผ้าโดดน้ำเลื้อยเปื่อยไปเลยค่ะ มีแฟนครั้งแรกตอนอายุสิบสองปีค่ะ แล้วก็เลิกกันภายในสามวันค่ะ ก็ใช้ชีวิตโอ้อาหารที่โปรดนะคะ ก็โปรดต้มยำไก่บ้านค่ะ แล้วก็กบปิ้งค่ะ อันที่สองค่ะทำไมคุณถึงเลือกมาสมัครงานในส่วนของ Document Control ค่ะ อันที่สองนะคะสำหรับดูค่ะ เพื่อนๆควรที่จะเล่าในมุมที่ว่าเรามีความเกี่ยวข้องกับเรื่องเอกสารอย่างไรนะคะ หรือเราเป็นเด็กจบใหม่เราก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นสไตล์มันเป็นลักษณะงานที่หนูชอบนะคะ หนูชอบคลุกคลีอยู่กับเอกสารหนูมีความละเอียดรอบคอบต่างๆ นานา ส่วน don't นะคะ don't Don't ก็คือตอบสั้นๆ ไม่มีตังค์ เอ่มว่าง เอ่ม ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ อันนี้ไม่เอานะคะ ถ้าจะให้เล่าจริงๆแล้วนะคะ ตอนสมัยที่เรียนหนังสือเนี่ยก็ไม่ได้มีความสนใจเรื่องของเอกสารแต่ประการใด แต่ว่ามันมีวิชาหนึ่งค่ะที่มันเป็นวิชาอุตสาหกรรมนะคะ ที่ดิฉันเนี่ยจะต้องไปเสริมเพิ่มความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารค่ะ ทีนี้ก็เลยไปศึกษาไปค้นหาความรู้ตามแหล่งความรู้ต่างๆ พอได้อ่านแล้วรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ค่ะ แล้วก็มันน่าสนใจ แถมวิชานั้นเนี่ยดิฉันยังได้เกรดสี่ด้วยนะคะ เป็นเกรดสี่ที่ท็อปของห้องด้วยค่ะ นั่นเป็นตัวพิสูจน์ว่าดิฉันมีความสนใจและหลงใหลในอาชีพนี้จริงๆค่ะ ง่ายๆเลยนะ ไม่มีตังค์ก็เลยต้องหาเงินนะคะ สามค่ะ โดนแน่ๆนะคะ เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของความเข้าใจค่ะว่า แล้วคุณเข้าใจไหมว่า Document control เนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะคะสำหรับดูนะคะที่เพื่อนๆจะตอบได้ก็คือก็ทำการบ้านไปก่อนนะอ่าอ๋อ Document control นะคะ ก็คือการแบบว่าดูแลระบบเอกสารต่างๆนานาทำการบ้านเตรียมทำการบ้านไปนะคะ ส่วน don't นะคะ ก็คือการตอบมั่ว ไม่รู้ว่าอะไรคือ document control แต่สักแต่พูด พูดไปเรื่อยๆ พูดไปมั่วๆ ถูๆไปนะคะ อันนี้ไม่เอานะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ในความเข้าใจของดิฉันนะคะ ในเรื่องของเจ้าหน้าที่ควบคุมเอกสารคือตำแหน่งหนึ่งนะคะ ที่เราจัดทำขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับระบบ iso ต่างๆค่ะ เนื่องจากจุดมุ่งหมายคือต้องการให้ตัวของเอกสารเนี่ยมีความทันสมัย มีรูปร่างหน้าตาที่เหมือนกันนะคะ และมีการขอออกขอแก้ไขตามระบบระเบียบที่ได้วางไว้ ซึ่งก็เลยกลายเป็นที่มาของการกำหนดตำแหน่งหน้าที่เจ้าหน้าที่ควบคุมเอกสารที่มีหน้าที่ตั้งแต่การขึ้นทะเบียน การควบคุม การเขียน Master List การแจกจ่ายเอกสารนะคะ แล้วก็การขอยกเลิกขอทำลายเอกสารต่างๆ นั่นแหละค่ะ ดิฉันว่างานนี้เป็นงานที่ต้องใช้หน้าตาในการนำทาง ต้องการคนสวยและมีเสน่ห์ยิ่งยวด งานนี้ต้องพูดเก่งค่ะ แล้วก็ไหนจะต้องชงกาแฟ ขัดรองเท้า จัดชั้น แล้วก็ทำการไลฟ์สดค่ะ อันที่สี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่เพื่อนๆต้องทำการบ้านมาก่อนนะคะ ก็คือคำถามที่ว่ารู้อะไรเกี่ยวกับบริษัทของเราบ้างนะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องไปดูตามเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ดูแล้วก็พูดนะคะ ดูในเรื่องของที่มันเป็นแบบเหมือนเหมือนให้รู้ว่าเราทำการบ้านมาแล้วค่ะ เป็นบริษัทเอ่ออันดับสามของประเทศในการผลิตในชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ลูกค้าก็จะมีอยู่ที่นี่ที่นี่ที่นี่ ระบบการรับรองที่ได้ก็จะเป็นระบบนี้นี่นี่นี่แบบนี้นะคะ ส่วน don't ค่ะ don't ที่เพื่อนๆไม่ควรพูดเลยก็คือเชิงนินทาบริษัทนะคะ เช่นแบบว่าเหมือนกับว่าเฮ้ยแบบ มีเพื่อนข้างบ้านเคยอยู่บริษัทนี้เขาเมาว่าผู้จัดการโรงงานเนี่ยเขาไปได้กับเด็กฝึกงานอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องโชว์กึ่นขนาดนั้นว่าเรารู้ลึกรู้ดีทีวี ทราบค่ะ บริษัทนี้นะคะเป็นบริษัทที่ผลิตอาหารกระป๋องแช่แข็งค่ะ ซึ่งเปิดธุรกิจมายาวนานเกินกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ ก็มีแผนอยู่ทั้งหมด สาม ที่ค่ะ คือที่สมุทรปราการอยุธยา แล้วก็ระยองค่ะ โดยวัตถุดิบหลักของผลิตภัณฑ์ของบริษัทนะคะ มาจากเกษตรกรท้องถิ่นในประเทศไทยค่ะ และบริษัทเนี้ยยังได้รับการรับรองถึง สาม ระบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น iso 9001 iso หนึ่งสี่พันหนึ่ง แล้วก็ iso สี่ห้าพันหนึ่ง ค่ะ <laughs> ทราบดีเลยค่ะ เรื่องเกี่ยวกับองค์กรนี้นะคะ ก็คือ เอ็ม ดี เนี่ยแบบเจ้าชู้มากนะคะ อย่าให้พูดถึงถ้ามีเด็กฝึกงานเข้ามาเสร็จ เอ็ม ดี ทุกราย นอกจากนั้นเนี่ยแม่บ้านเนี่ยขี้เมามากๆเลยค่ะ แล้วก็ชอบขโมยกาแฟกาแฟ ขโมยทิชชู่ไปขายด้วยค่ะ เนี่ยแหละมันเป็นอย่างนี้แหละ นอกจากนั้นฉันยังรู้นะ รู้ยันเรื่องของหัวหน้ารายการผลิตเลยค่ะ ห้าค่ะ อนาคตนะคะ อยากจะเป็นอะไรหรือว่ามองภาพในอนาคตของเราเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะ เออก็ตอบไปตามที่เราคิดอะค่ะ แต่ว่าตอบแล้วให้เขารู้ว่าเราเนี่ยมีประโยชน์กับองค์กรนะคะ เช่นบอกว่าตอนนี้หนูก็จะพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ ก็จะมีการเรียนรู้ระบบ มีการเรียนรู้ในเรื่องของ Document control ถ้าอนาคตเอื้ออำนวยหนูอาจจะไปช่วยในเรื่องของการทำระบบ ขยายผลช่วยไปเป็น คิว อาร์ แบบนี้นะคะ ดอนนะคะก็พูดอะไรที่มันแบบไม่เกี่ยวข้องกับกับงานที่ทำเลย หนูจะเปิดร้านกาแฟ หนูจะมีผัวฝรั่ง หนูจะเอ่อเปิดร้านขายเสื้อผ้า หนูชอบร้านขายเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยก็เป็นเรื่องจริงนะ แต่อย่าพูดเลย อย่าพูดเลย ถ้าเธอจะไม่รักเขา ตอนนี้ถ้าจะถามถึงสิ่งที่อยากจะทำในอนาคตนะคะ เนื่องจากดิฉันเป็นเด็กจบใหม่ แล้วก็ภาพฝันของรั้วอุตสาหกรรมหรือรั้วองค์กรเนี่ย การทำงานเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะคะ แต่ตอนนี้ความตั้งใจก็คืออยากที่จะทำทุกวันให้ดีที่สุดอะค่ะ เหมือนกับว่าถ้าเรามีโอกาสได้ทำงาน หรือว่ามีโอกาสได้เรียนรู้งานใหม่ๆในในองค์กร ก็จะทำมันอย่างเต็มที่ แล้วก็ทำมันอย่างสุดความสามารถนั่นเองค่ะ สำหรับความฝันของดิฉัน ดิฉันอยากมีสามีฝรั่ง แล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศ ดิฉันอยากพูดได้เจ็ดภาษา ดิฉันอยากอยู่บ้านเฉยๆ แล้วก็มีเงินใช้ค่ะ คำถามที่หกค่ะ จะอยู่ที่นี่นานแค่ไหนคะ จะอยู่ที่นี่นานแค่ไหนบางทีเนี่ยเราถ้าเราตอบแบบยาวๆไปเนี่ยมันก็ดูแบบเพ้อเจ้อไง แบบมันก็เหมือนกับว่า เอ๊ะยังไม่รู้จักบริษัทเราเลยอะแต่ว่าจะอยู่จะอยู่แบบสิบปียี่สิบปีอยู่จนเกษียณ มันก็ดูแบบว่าต่อนิดนึงนะคะ ก็จะตอบไปว่าหนูจะพยายามทำให้ดีที่สุดตราบใดที่มันยังมีความรู้ความสามารถเนี่ยมันยังมีการพัฒนามันยังมีการเอ่อตอบโจทย์ในชีวิตหนูหนูก็จะอยู่แล้วก็ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดแต่ดอนเนี่ยอย่าตอบตรงๆเช่น เอ้ยไม่อยู่อีกปีเดียวเดี๋ยวก็ไปแล้วหกไม่เกินหกเดือนอยู่ไปเนี่ยเออรอผลถ้าประกาศผลปริญญาโทเสร็จหนูก็ไปแล้วค่ะอันเนี้ยไม่พูดนะคะ จุดนี้ดิฉันต้องเรียนตรงๆว่ามันอาจจะพูดลำบากนะคะถ้าดิฉันจะบอกว่าเราจะอยู่ตลอดไปหรืออยู่สิบปียี่สิบปีเนี่ยซึ่งเราก็ไม่ล่วงเออไม่สามารถล่วงรู้อนาคตในชีวิตของแต่ละคนได้แต่เอาเป็นว่าตราบใดที่งานในองค์กรยังมีความน่าสนใจนะคะยังช่วยตอบโจทย์ชีวิตยังมีสิ่งที่ทำให้ดิฉันเนี่ยได้สามารถที่จะเรียนรู้หรือว่ามีความกระตือรือร้นนะคะที่จะเปิดโลกเปิดประสบการณ์ใหม่ๆดิฉันสัญญาว่าดิฉันยังคงจะอยู่รับใช้แล้วก็อยู่ดำเนินงานที่นี่นะคะต่อเนื่องค่ะ น่าจะอยู่อีกสักสาม สามปีเหรอครับสาม สอง หนึ่ง ศูนย์ไปแล้วค่ะเฟียว จุดอ่อนของคุณคืออะไรคะจุดอ่อนของคุณเนี่ยพูดตามความเป็นจริงได้เลยนะคะแต่ว่าเวลาที่เราพูดจุดอ่อนของเราเนี่ยอย่าลืมบอกว่าเรารู้นะว่านี่คือจุดอ่อนของเราและเรากำลังพยายามปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นเช่น ไม่รู้ภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่าเอ้ยพยายามที่จะตอนนี้ก็กำลังเรียนอยู่นะคะรู้ว่าเป็นคนใจร้อนตอนนี้ก็เอ่อพยายามพยายามที่จะใจเย็นขึ้นพยายามที่จะค่อยๆเอาธรรมะมาฝึกอะไรประมาณนี้นะคะแต่ดอนก็คืออย่าโกหกเอออย่าพูดให้ดูดีเฮ้ยหนูไม่มีจุดอ่อนเลยลองมองดูสิว่าคน perfect อย่างหนูเนี่ยมีอะไรที่เป็นจุดอ่อนเออนะคะอย่าพูดอะไรที่มันโกหกหรือว่าพยายามเสแสร้งให้ตัวเองดูดี เมื่อพูดถึงจุดอ่อนของดิฉันนะคะดิฉันเป็นคนที่ต้องเรียนตรงๆว่าดิฉันไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็โอ้ยพอมาทราบว่าที่องค์กรเนี่ยเป็นองค์กรที่ต้องมีการใช้ภาษาอังกฤษบ้างนะคะในส่วนของการเขียนหรือว่าเขียนอีเมลหรือว่าเขียนข้อมูลต่างๆนะคะตอนนี้ดิฉันได้ทำการไปโรงโรงเรียนนะคะเอ่อคอร์สการเขียน การเขียนเชิงธุรกิจนะคะที่สถาบัน เอ บี ซี นะคะก็หวังว่าตรงนี้มันจะสามารถช่วยลดจุดอ่อนของดิฉันได้แล้วก็ช่วย ให้การดำเนินงานใน ในส่วนตัวของดิฉันกับองค์กรเนี่ยสามารถเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ จุดอ่อนเหรอคะ พูดถึงจุดอ่อน จุดอ่อนคืออะไรคะไม่รู้จักค่ะดิฉัน perfect ค่ะดิฉันไม่มีจุดอ่อนแต่ประการใดลองมองดูสิคะโอ้ผู้หญิงฉันจะมีจุดอ่อนตลกแล้ว อันที่แปดค่ะทำไมถึงลาออกจากที่เก่าคะถ้ากรณีที่เราทำงานมาหลายที่แล้วนะคะแล้วก็มาสมัครที่ใหม่นะคะอันนี้เราอาจจะต้องตอบตรงๆไปแต่ว่าหลีกเลี่ยงการวิจารณ์องค์กรค่ะก็ตอบตรงๆไปเลยตามที่มันเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าพูดให้เป็นกลางนะคะพูดให้มันไม่เป็นในเชิงของการใส่ทัศนคติเข้าไปส่วนดอนค่ะนินทายับเลย อืมสำหรับเรื่องขององค์กรเก่านะคะที่ลาออกมาเนี่ยสาเหตุหลักๆเนี่ยเป็นในเรื่องของการปรับผังโครงสร้างขององค์กรนะคะแล้วมันเกิดปัญหาในการทำให้การทำงานมีความติดขัดแล้วก็มีความลำบากขึ้นนะคะดิฉันก็พยายามอดทนมาเป็นเวลาหนึ่งปีแล้วก็พยายามที่จะในระหว่างที่ตัดสินใจว่าจะออกเนี่ยก็ทำงานอย่างสุดความสามารถนะคะแต่ว่าเมื่อมาถึงจุดหนึ่งแล้วพบว่าเอ่อมันไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะคะไม่สามารถที่จะไปปรับเปลี่ยนองค์กรหรือว่าแบบเปลี่ยนโครงสร้างอะไรต่างๆทำให้ มันก็เลยทำให้ดิฉันเนี่ยต้องหางานใหม่ที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ พูดอย่าให้เมาเลยอย่าอย่าถือว่าเมานะคะไม่อยากพูดเยอะเบาๆเบเบที่บริษัทเก่างกมากๆค่ะเรื่องของงบประมาณที่ใช้ต่างๆเนี่ยอู้ต้องขอเยอะมากนี่นะจำกัดเลยนะเข้าห้องน้ำเนี่ยได้ใช้ได้ทิชชู่ได้คนละหนึ่งล็อกถ้าจะใช้ทิชชู่เกินหนึ่งล็อกนะจะต้องทำเรื่องขออนุมัติงบประมาณขอใช้ทิชชู่เกินหนึ่งล็อกในการฉี่หนึ่งครั้งเนี่ยมันงกขนาดนี้ฉันจะอยู่ได้ไงอยู่ไม่ได้เอาค่ะอะไรคือสิ่งที่ชอบและไม่ชอบในการเป็น Document control ค่ะก็พูดไปตามความเป็นจริงนะคะว่าอันนี้ชอบแบบนี้แบบนี้ไม่ชอบอะไรบ้างนะมันควรจะมีทั้งสิ่งที่ชอบและสิ่งที่ไม่ชอบไม่ใช่ว่า มีแต่สิ่งที่ไม่ชอบอย่างเดียวเลยเฮ้ยมาทำทำไมหรือแบบมีแต่สิ่งที่ชอบอย่างเดียวเลยก็มันก็ดูแบบ เกินไปนะคะอ่ะต่อมาค่ะ don't ค่ะ don't ก็พยายามที่จะแบบเหมือนกับ พูดสิ่งที่ชอบแต่ไม่เกี่ยวกับงานสิ่งที่ไม่ชอบก็ไม่เกี่ยวกับงานคนละเรื่องคนละราวไหลไปทิศทางอื่นมั่วซั่วอีตัวนะคะอันนี้ไม่เอานะจ๊ะ เอาจริงๆอะค่ะดิฉันเป็นคนชอบทำงานด้านเอกสารมากเลยนะคะวันๆเนี่ยจะหลงไหลแล้วก็ใช้เวลากับเอกสารเนี่ยนานมากนะคะอยู่กับมันได้เป็นวันๆเลยนะคะดิฉันว่าอันเนี้ยคือข้อดีหรือว่าจุดดีจุดที่ดิฉันเหมาะสมกับงานตำแหน่ง Document Control ค่ะแต่ว่าในเรื่องของข้อด้อยหรือว่าจุดอ่อนก็มีนะคะดิฉันวิเคราะห์ตัวเองแล้วว่า เอ่อในเรื่องของการไปตามงานกับบุคเอ่อบุคคลต่างๆเนี่ยดิฉันอาจจะทำทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะแต่ตอนนี้คือมีในเรื่องของการพยายามที่จะปรับหรือว่าแก้ไขในจุดอ่อนตัวนี้บ้างแล้วนะคะก็มีไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของวิธีการตามงานแล้วก็บุคคลประเภทต่างๆนะคะสไตล์การตามงานของบุคคลประเภทต่างๆนะคะตัวนี้ก็คิดว่ามันน่าที่จะดีขึ้นค่ะ ที่ชอบนะคะก็เพราะว่าได้เงินค่ะที่เหลือไม่ชอบอะไรเลยค่ะ <laughs> ข้อสิบค่ะอย่าเพิ่งโชว์พูดก่อนข้อสิบค่ะ อะไรคือคือความสำเร็จนะคะในการทำ Document control หรือความสำเร็จในหน้าที่การงานที่คุณเคยทำมาก่อนนะคะ ตัวนี้ดูนะคะสามารถตอบได้ตรงๆไปเลยนะคะ อาจจะถ้าเราเคยทำเป็น Document control เราอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราเคยเป็นอยู่ในองค์กรที่เราไปช่วยเขาได้ระบบ iso นะอ่าประมาณนี้ตอบตรงๆ แต่ต้องเกี่ยวข้องกับงานนะคะ ส่วน don't ค่ะ ตอบไปแบบแต่งเรื่องเลิศเลอ perfect หนูเป็นคนตัวเล็กๆแบบ perfect แบบว่าแต่งแล้วดูมันเป็นเวอร์เกินจริงอ่ะมันดูแล้วคนจะจับได้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยแต่งโม้ เท่าที่ตามที่ท่านทราบอะคะดิฉันเพิ่งเป็นเด็กจบใหม่ เรื่องของความภาคภูมิใจเนี่ยก็มีนะคะ อย่างที่แจ้งก็คือดิฉันเคยไปฝึกงานที่บริษัทหนึ่งซึ่งจังหวะที่ไปฝึกงานเนี่ยเป็นจังหวะที่มีการขอการรับรอง iso 9001 พอดีเลยค่ะ ดิฉันก็ไปช่วยพี่ที่เป็นพี่เลี้ยงนะคะ ในการที่ ทำเอกสาร internal audit management review ต่างๆ นานานะคะ จนในที่สุดเนี่ยในระยะเวลาที่ดิฉันฝึกงานเนี่ยดิฉันก็ได้มีโอกาสที่จะเห็นความสำเร็จขององค์กรที่ดิฉันไปฝึกงาน แล้วก็ตัวดิฉันเองก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ทำมีส่วนช่วยให้องค์กรนั้นเนี่ยได้รับการรับรอง iso 9001 โดยไม่ต้องมีที่ปรึกษาค่ะ ดิฉันเลอค่าและมากด้วยความสามารถค่ะ ดิฉันสามารถขออนุมัติงบประมาณในหลักหมื่นล้านด้วยการดีดนิ้วครั้งเดียว ดิฉันสามารถสั่งให้ทุกคนมีความร่วมมือในการทำระบบเพียงแค่ขยิบตา ดิฉันสามารถเป่าลมหายใจและเอกสารต่างๆ มีความถูกต้องสอดคล้องกับระบบเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือคิดว่าน่าจะครบนะคะ ส่วนของ Top Hit Top สิบ นะคะคำถามที่เพื่อนๆเวลาไปสัมภาษณ์ Document Control เจ้าหน้าที่ควบคุมเอกสาร น่าจะโดนถามประมาณนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ แล้วก็ดิบเอาใจช่วยทุกคนเลยนะที่ทักมาหลังไมค์ขอกำลังใจ ขอให้ช่วยนะคะ เป่ามนต์คาถาจะเสกคาถามหานิยมนะคะ ก็เอาใจช่วยให้ทุกคนได้งานนะคะ แต่แต่นอกเหนือจากนั้นก็คือเมื่อคุณได้งานแล้วคุณจะต้องตั้งใจทำงานแล้วก็เต็มที่ให้ประโยชน์กับองค์กรให้มากที่สุดด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งปิ๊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 งกดแชร์กดไลค์กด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 และดูคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ